แป้งโกะขอเวลา3 นาทีนะคะ แชร์ก่อน สร้างชีวิตต่อไปเดี๋ยววันของเราก็มาเองนะจ๊ะ
อายุมั่นขวัญยืน
อายุยืนหมื่นหมื่นปี
ขอ
ความหมายเพลงนี้ดีมากนะ
มากมาย ขอให้สมหวังดังความหวังที่เราตั้งใจ คว้ามาให้ได้ปียิ่งใหญ่เป็น
ปีนี้ปีของเรา
เจียอยู่เอียสิ่งนี้หัวใจ จะทำอะไรขอให้เฮงขอให้
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะ
ปีของเราทุกอย่างต้องไปได้สวยเฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป
เวลามีจำกัดนะจ๊ะที่รัก
เฮ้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 
จะไม่พาทุกคนนอนดึกนะคะ
เราพับเป่าใน
4 ทุ่มถึงตี 2ต้องนอนได้แล้วจ้ะ
รู้อยู่พูดอยู่ดี ปีนี้ปีใหม่ปีใหญ่ปีแห่งปีนี้จะจับอะไรก็ดี
โคตรเจ๋งโคตรเจ้า
ไม่แค่แล้วฉันต้องรวยเจียยุอีซินนี้หัวใจงานทุกอย่างขอให้ไปได้สวยสุขภาพดีๆเฮงเฮงรวยรวยโชคดีบุญช่วยรวย
เรียกแขก สวัสดีค่ะทุกคนค่ะแป้งโกะขอแนะนำตัวก่อนนะคะแป้งโกะจากอดีตพนักงานประจำค่าแรงขั้นต่ำผันตัวเองสู่เจ้าแม่ Shopee Lazada นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มาไม่ได้มาเพราะโชคช่วยได้มาเพราะว่าอวัยวะ32ส่วนของตัวเองนะคะ ได้มาเพราะความกระเฮี้ยนกระหือรือ กระตือรือร้นในการที่จะสร้างชีวิตใหม่ในการที่กูไม่เอาแล้วชีวิตเดิม ไม่เอาแล้วชีวิตเดิมๆไม่เอาแล้วแบบ คนเดิมอะ คนที่แม่งขี้อิจฉาขี้นินทาปากหมาแห่งจักรวาลกูไม่เอาแล้วนะคะ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองค่ะแป้งโกะบอกเลยนะว่า แป้งโกะเองเป็นคนหนึ่งที่รู้จัก รู้จักกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดและก็เพิ่งรู้แจ้งแทงทะลุตอน เมื่อกรกฎาปีที่แล้ว บางคนรู้จัก อ่ะปรากฏขอลดเสียงลง บางคนบอกว่ารู้จักกฎจักรวาลแต่ไม่สามารถ adapt apply เอามาใช้กับธุรกิจของตัวเอง แป้งโกะเป็นคนหนึ่งที่เฮ้ย เชื่อมาตลอดเป็นคนหนึ่งที่ มันเป็น แป้งโกะว่าไงอะเหมือนมันเป็นบุญเก่าเหมือนมันเป็น สัญญาเก่าสัญญาเก่าเราอะ บุญเก่าเราอะ เป็นมาตั้งแต่เด็กเลยนะว่าเชื่อว่าตัวเองอะรวยได้ เข้าใจป่ะแป้งโกะเคยพูดทุกคนฟังเนาะว่าตอนเด็กประมาณ7ถึงประมาณอยู่ป.1 หรือประมาณเนี้ย คือเราเคยเขียนเนาะว่า ตอนเด็ก จำได้ว่าครูให้เขียนความฝันตัวเองเนาะว่าอะไรยังไงแป้งโกะเขียนออกมาว่าแป้งโกะจะให้แม่เท่านี้ให้พ่อเท่านี้ให้พี่เท่านี้เท่านะเท่านี้ให้น้องเท่านี้ ทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนเป็นเด็กอะ เชื่อเป็นคนหนึ่งที่คิดว่า มันเชื่อ ว่ากูต้องรวยได้มันต้องมีทางลัด ก็กระเฮี้ยนกระหือรือดิ้นรนจนมาเจอคนที่เขาทำออนไลน์สำเร็จจริงๆเข้าใจป่ะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะรู้ใจแป้งโกะนะคะอ่ะ แป้งโกะต้องบอกเลยเนาะว่าเป็นคนหนึ่งที่กระสันในการเรียนรู้กระสันในการลงมือทำ อันไหนที่คนสำเร็จเขาบอกว่าอันนี้ทำแล้วสำเร็จ แป้งโกะทำเลยนะแป้งโกะไม่เถียงนะคะ ถ้าคนที่เขาเป็นไอดอลแป้งโกะเขาบอกว่าเอ้ยแป้งโกะทำแบบนี้ดิ ทำแบบนี้ได้ทำแบบนี้สำเร็จแป้งโกะทำ เราไม่จำเป็นต้องเถียง เข้าใจป่ะ เพราะอยากได้เหมือนเขาเพราะต้องเป็นเหมือนเขา บางคนนะเวลามีคนสำเร็จเวลามีเน็ตเวลามีไอดอลของตัวเองบอกเนี่ยว่าทำแบบนี้แบบเนี้ยมันจะได้จริงเปล่าวะแป้งโกะไม่เคยมีเอมีอะนะคะไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมแป้งโกะ ไวมาก ขอบคุณนะคะขอบคุณตัวเองที่กล้าตัดสินใจ ที่กล้าเชื่อคนสำเร็จนะคะเรียนรู้กับคนที่เขาสำเร็จจริง เข้าใจป่ะ ทำทำทำและก็ทำไม่มีใครล้มกูได้ ไม่ว่าจะเจออะไรแป้งโกะก็ทำทำทำแล้วก็ทำนะคะ จะเจออะไรไงแล้วแต่ไม่สนไม่แคร์นะคะไปต่อนะคะ เชื่อว่าอ่ะ ทำงานเนาะแป้งโกะบอกเลยเนาะว่าบางคนแป้งโกะยกตัวอย่างนะคะบางคนไม่รู้ว่าแป้งโกะขายอะไรแป้งโกะเป็นเจ้าแม่ Shopee Lazada ค่ะแป้งโกะขายของใน Shopee Lazada บางคนงงว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้ทำงานอะไร ขายอะไรสินค้าแป้งโกะมีเป็นหมื่นรายการนะคะ เข้าใจปะสินค้าพี่มีเป็นหมื่นรายการนะจ๊ะที่รัก แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่า ในขณะที่บางคนว่าโอ๊ยขายไม่เคยได้เลยใน Lazada ใน Shopee แต่แป้งโกะออเดอร์มาทุกวัน แต่แป้งโกะออเดอร์มาทุกวัน คุณทำงานยังไงอะคุณโฟกัสอะไรอะ รายได้หลักแป้งโกะมาจาก Shopee Lazada คุณโฟกัสอะไรอะ คุณโฟกัสอะไรคะคุณอยากขายได้คุณโฟกัสอะไร วันนี้อยากเฮง คุณต้องอยู่กับคนที่เขาเฮงจริง แป้งโกะเห็นนะคะแป้งโกะแชร์นิดนึง แป้งโกะต้องการส่งของออเดอร์เยอะๆทั้งที่จริงแป้งโกะไม่ต้องไปส่งก็ได้แป้งโกะเรียกรถเข้ามารับก็ได้แต่แป้งโกะ ไปส่งเคอรี่เองทุกวันไปดูดออเดอร์ไปดู เดี๋ยววันนึงกูจะส่งแม่งเป็นแบบเนี้ยส่งแม่งเป็นคันรถเลยตอนนี้กูส่งแม่งเป็นกระสอบเดี๋ยวกูจะส่งแม่งเป็นคันรถเลย แป้งโกะทำงานส่งจักรวาลเนียนนะคะ แป้งโกะบอกเลยนะว่าคุณอะทำงานส่งจักรวาลอะ เหมือนแค่ไหนเสมือนจริงความรู้สึกมันเหมือนจริงแค่ไหน แพ็คของอะ ถ่ายรูปอะ ใครๆเขาก็ทำ แต่คุณเคยไปส่งของปะ ไม่มีไม่เคยไปส่ง แฟดมารับเคยถ่ายรูปปะ มนุษย์ไม่โง่นะคะแป้งโกะบอกเลยมนุษย์ไม่โง่นะคะไม่ต้องเชื่อทุกคำที่แป้งโกะพูดเพราะสิ่งที่แป้งโกะพูดมันมาจากประสบการณ์แป้งโกะ แพ็คกล่องถ่ายรูปแป้งโกะก็ทำได้ค่ะ แต่แป้งโกะเลยนะว่าโลกทุกวันเนี่ยมันเปลี่ยนไปมันหมุนไว คุณแพ็คกล่องถ่ายรูป ทุกแบรนด์ทำค่ะ ทุกแบรนด์ทำ แต่แป้งโกะเนี่ย กูไม่ได้แค่แพ็คกล่องถ่ายรูปแต่กูไปส่งจริง ลูกค้าไม่โง่นะคะ ส่งจริงกี่กล่องไม่รู้กับคุณอะ แป้งโกะบอกเลยนะว่าแรกๆแป้งโกะก็ทำนะคะ เมื่อสมัยตอนที่ตัวเองทำงาน ออกมากดบัตรคิวแล้วก็ถ่ายรูปกับบัตรคิว แล้วพอออกจากงานมาได้สักพักทำไงอะ อยากส่งของเยอะๆหอบของไปเต็มคันรถค่ะหอบของมาเป็นกระสอบค่ะ ฉันต้องการสั่งจักรวาลว่าฉันต้องการส่งของเป็นกระสอบกระสอบแบบเนี้ย ทุกวันนี้ต่อให้ส่งของเป็นกระสอบแป้งโกะยังไปส่งของเองนะคะ ไปดูดออเดอร์ไปดูคนที่เขาโอ้ส่งทีอะเป็นคันรถก็ส่งไงวะ เข้าใจป่ะ ทั้งที่เรียกรถก็ได้แต่ไม่เรียก เราต้องไวนะคะเราต้องไวในขณะที่คนอื่นอ่ะแพ็คกล่องกูถ่ายรูปอยู่บ้าน แป้งโกะก็ทำได้ค่ะจะเอากล่องสูงแค่ไหนอะ แป้งโกะมีทุกไซส์ไซส์ละพันกล่องอะแพ็คจริงส่งจริงอะ จริงป่ะ มนุษย์ไม่โง่นะคะเขาดูนะคะว่าคุณทำงานครับคุณทำเนื้องานเหมือนแค่ไหนคุณทำงานเนื้องานเสมือนจริงแค่ไหน แป้งโกะบอกเลยนะว่าแป้งโกะทำงานเนี่ยกลิ่นแบงค์ใหม่แป้งโกะบอกเลยนะว่าแป้งโกะปรารถนาเงิน แป้งโกะอ่ะขอ ตัวอย่างนะคะ เงินในระบบแป้งโกะต้องบอกเลยเนาะว่าแป้งโกะขายของใน Shopee Lazada เงินในระบบแป้งโกะเยอะมากนะคะเป็นหลักล้านนะคะทุกคนรู้ไหมคะว่าแป้งโกะปรารถนาเงินในกระเป๋า เนี่ยแป้งโกะก็จะแต่เป็นเงินจริงนะคะ ก็ไปแลกแบงค์มา ไปธนาคารไปแลกแบงค์มา ไปแลกแบงค์มาอันนี้ให้ดูนะคะแลกแบงค์มาแล้วก็มาใส่กระเป๋า กลิ่นแบงค์ใหม่มันเป็นกลิ่นยังไงวะน้องพอดีพี่ต้องการแบงค์ใหม่มีแบงค์อะไรบ้างคะ หอมค่ะดมค่ะ ดมค่ะน้องบอกว่าน้องมีแบงค์นี้อ่ะแบงค์ก็เอา อันนี้อุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ มาอยู่ด้วยกันมาเนี่ยอุ้ยโดดดักซับดอกโชคดักลาบนะคะ ใส่กระเป๋ากระเป๋ามีแต่เงินนะอันนี้จะเป็นโกยซับนะตัวแม่เขา เนี่ย สะพายไปค่ะปรารถนาเงินเป็นปึกๆในขณะที่บางคนโอ้ยมองเห็นเป็นก็แค่แบงค์20อ่ะก็แค่ปึกละ 2,000 อ่ะ บางคนก็บอกว่าโอ้ยก็แค่ปึกละ 2,000 อ่ะ กลิ่นแบงค์ใหม่มันหอมมากนะทุกคน สั่งจิตตัวเองอะปรารถนาเงินแบบเนี้ยฉันปรารถนาเงินเป็นปึกๆแบบเนี้ย ใส่กระเป๋านะคะ ใส่กระเป๋าหอบไปหอบมานะคะ400,000นะคะ ใส่แบบนี้นะในกระเป๋ามีแต่แบงค์ใหม่นะคะ แบงค์ใหม่มันกินยังไงวะ อยากรู้ ใส่เข้าไป บางทีก็เอาตบ บางทีก็เอาตบพวงมาลัยรถนะคะกินเงินกินคำเก่งนะคะก็จะใส่แบบนี้นะคะความสุขนะคะ ซิปแตกได้คือโอเคเห็นผลนะ ใช้กระเป๋าตังค์จนซิปแตกเป็นลูกแม่ก็จะแบบนี้นะคะซิปแตก เนี่ยความปรารถนาของแป้งโกะ คุณเข้าใจป่ะ ในขณะที่บางคนอยากได้ผลลัพธ์แต่คุณทำงานไม่เหมือนจริงเลยอะ ทำงานช่วยๆอยากได้กำไรเดือนละล้านแต่ทำงานช่วยมาก ทำให้พอเสร็จวันวันหนึ่งโอ๊ยแป้งโกะนะโอ๊ยหมดวันแล้วเหรอเนี่ยกูยังไม่ทำเนี่ยเลยงานกูยังไม่เสร็จเลยกูยังไม่ได้ไลฟ์เลย กูไม่ได้แบ่งปันสิ่งดีๆเลยหมดวันแล้วเหรอเนี่ย ถ้าเรามีความสุข กับงานที่เราทำแป๊บเดียวหมดวันบางโกเวลาไม่พอนะ อุ้ยอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำ เยอะแยะไปหมดค่ะ ไม่มีเวลาว่างนะคะ แต่ก็ยังทำเนื้องานส่งจักรวาล มองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริงนะคะมองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีอยู่จริงแป้งโกะมีทุกสิ่งทุกอย่างนี้ได้เพราะว่าป๊าป๊านะคะ ป๊าป๊าจักรวาลจัดสรรให้นะคะ เข้าใจปะ มโนจริงผลลัพธ์กูจริงด้วยเว้ย เข้าใจไหมจริงไหม ถ้าเราทำทำทำแล้วเรามีความสุขกับมันวันหนึ่งมันก็เป็นวันของเราค่ะ เราเชื่อคนสำเร็จของเรา หาไอดอลมาเลย แป้งโกะยอมรับนะคะว่าแป้งโกะโมเดลลิ่ง แป้งโกะโมเดลลิ่ง4คนนะคะแต่ คนที่แป้งโกะดูหลักๆเลยคือครูสิตานะคะ7 เดือน100 ล้านไม่มีใครไว้เท่านี้แล้วอะ เข้าใจป่ะ7 เดือน100 ล้านนะ คุณต้องหาคนที่ คุณต้องการเป็นเหมือนเขา เอาผู้หญิงคนนี้ไวสุดแล้วอะ กูต้องการเป็นผู้หญิงคนนี้กูต้องเป็นคือแป้งโกะสวมกันเป็นเลยอะแม้กระทั่งแต่ก่อนแป้งโกะไม่ได้เคยพูดแบบนี้ค่ะตอนนี้แป้งโกะลิ้นพันกันพูดเร็วพูดเร็วไปหมดเลยเพราะแป้งโกะฟังครูสิตา ครูสิตาก็พูดเร็วมันทำให้เราพูดเร็วอัตโนมัติ เข้าใจป่ะ เนี่ยมันเป็นเหตุผลที่เราฟังคนไหนเราติดตามคนไหนชีวิตเราจะเป็นเหมือนคนนั้น เข้าใจป่ะคนที่เราดูคนที่เราคบอะสำคัญ จริงไหม เช็คตัวเองนะคะ วันนี้ถ้าเรายังเชื่อเมื่อวานต่อมันเป็นภาคต่อจากเมื่อวานถ้าเรายังเชื่อในสิ่งที่เราทำ ความเชื่อเราไม่สั่นคลอน วันหนึ่งมันก็เป็นจริงค่ะวันหนึ่งผลลัพธ์เรามันก็เป็นจริงค่ะ เข้าใจป่ะ ถ้าเราจะเอา กูเอาจริงอะ ทุบหม้อข้าวเผาสะพานอะกูไม่เอาแล้วอะ ไม่เอาแล้วชีวิตเดิมๆอะกูไม่กลับไปตลอนขับรถเหมือนเดิมแล้วอะกูไม่กลับไปทำงานประจำเหมือนเดิมแล้วอะ จักรวาลส่งให้มึงมามีงานที่ดีกว่า ไปกว่าดูมึงทำงานที่เป็นโค เป้าหมายตัวเองลงของวันละ40ตัว มึงทำงานเท่าไหร่อ่ะมึงยังไม่ขยันเท่างานที่มึงเคยทำเลยอะ แต่มึงต้องการผลลัพธ์ เข้าใจปะ เราอยากมีอยากได้อยากเป็น เราขยันเท่างานที่เราเคยทำอยู่ไหม ปังโกะเป็นคนหนึ่งปังโกะทำอะไรปังโกะก็ประสบความสำเร็จนะคะทำงานประจำ ปังโกะก็เต็มที่นะคะ แต่ปังโกะเชื่อว่าลึกๆไม่ใช่ว่าลึกๆหรอกปังโกะเชื่อว่าปังโกะรู้ว่ากูเก่งกว่าเงินเดือน 15,000แล้วก็เป็นคนที่ชอบขายมาแต่ไหนแต่ไรอะเข้าใจปะ ขายมาแต่อนุบาลอะ อดีตสามีเลิกกับแป้งโกะเพราะห้ามแป้งโกะ3ข้อค่ะห้ามไลฟ์สดห้ามขายของ ห้ามฟังคนสำเร็จ แป้งโกะทำให้ไม่ได้ชีวิตกูอะ กูไม่อนุญาตให้ใครมาพังชีวิตกูทั้งนั้นใครจะเดินออกไปช่างแม่งช่างมึงไปต่อ เสียใจค่ะ ร้องไห้เหมือนกันค่ะแต่ไปต่อ เข้าใจปะ กูไม่เอาแล้วอะ กินไปเดือนเดือนทำงานประจำนะคะ กินไปเดือนเดือน ไม่มีส่งเสียพ่อแม่ จริงไหมปังโกะไม่ได้บอกว่างานประจำไม่ดีนะ ทุกงานดี ทุกพื้นที่มีคนสำเร็จ แต่สุดท้ายแล้ว ทุกคนออกจากงานประจำมาก็มาขายของอยู่ดีอยู่ที่คุณจะขายอะไร แต่ปังโกะย้ำทุกคนเลยนะคะขายอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับปัจจัยสี่ ยารักษาโรคอาหารเสื้อผ้า อสังหาอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับปัจจัยสี่ยังไงคุณก็รอดยังไงคุณก็รวย ถ้าคุณทำเกี่ยวกับปัจจัยสี่ มือถือเป็นปัจจัยห้านะคะคนไม่มีไม่ตายนะแต่ถ้าคนไม่มียารักษาโรคเนี่ยตายคนไม่มีข้าวกินเนี่ยตาย คนไม่มีที่อยู่อาศัยเนี่ยไม่ได้นะคะคนไม่มีเสื้อผ้าใส่เนี่ยไม่ได้นะคะ เข้าใจปะ จับอะไรดูนะคะคนมันต้องกินอยู่แล้วอะ คนมันต้องมีที่อยู่อะคนมันต้องมียารักษาโรคอะ เอาจริงกับมันค่ะให้เวลามัน เวลาเป็นโกดทำอะไรเป็นโกดทำโอ222จักรวาลคันรับ เวลาเป็นโกดทำอะไรเป็นโกดทำเต็มที่นะคะ ให้เวลาไปเลย6 เดือนถึงปีหนึ่ง แต่ถ้าคุณอยากรู้ว่า ทางเนี้ยมันจะใช่ทางของเราจริงไหมทำไปเลย3 ปี 3 ปี 5 ปี ทุกคนมีก้าวแรกนะคะ เข้าใจปะทุกคนมีก้าวแรกแป้งโกเองก็ขายของใน Shopee Lazada มานาน ไม่ใช่มาปุ๊บปั๊บขายเลยไม่ใช่นะคะ จริงไหมทุกคนมีก้าวแรกแต่เราอย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นแค่นั้นพอ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเผลอไปเปรียบเทียบปุ๊บ คุณกลับไปอยู่ที่เดิมคุณเอาป่ะ กลับไปตกอยู่ต่ำกว่าเดิมอ่ะคุณเอาป่ะ จริงไหม บางคนเป็นคนหนึ่งอ้อใครจะซื้อรถใหม่บ้านอ่ะกูเอาแบบเนี้ยกูซื้อแม่งเลยกูซื้อ อ่ะเอาแบบเนี้ย เด็ดโดกูเอากูซื้อ ยินดีกับเขาค่ะ แต่ก่อนมอมี่ค่ะ เบ๊ปากมองบนนะคะ บ้านใหม่ รถใหม่ ตะกี้อิจฉาเขาค่ะทุกเหมือนเย็ดโดกูเอากูซื้อ ก็แบบนี้เลย นะ ถ้าคุณอยากได้คุณจงยินดีนะ คุณไม่รู้คุณก็ช้าอยู่ดี คุณเข้าใจป่ะ แบงโกะอะรู้ ว่าตัวเองเพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นสายภาพ แบงโกะเพิ่งรู้ว่าตัวเองเป็นสายภาพ เมื่อกรกฎาคมปีที่แล้ว เฮ้ยมันจริงว่ะ กูเห็นภาพอะไรใน หัวสมองกูเนี่ยมันเป็นจริงแม่งหมดเลยอะ เราบ่อยซ้ำถี่แค่ไหนอะภาพยนตร์ในหัวสมองเราอะ จริงไหม ไม่มีใครรู้นะคะ มีแต่เรานะคะรู้ตัวเอง นอกจากคุณจะมีอภิญญา ที่สามารถอ่านความคิดได้แต่ตอนนั้นคุณต้องมีญาณระดับหนึ่งละ อภิญญาที่เรามีอ่ะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามพูดแล้วขนลุกนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่ โอ้ยขนลุกนะคะพี่น้องคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราฝึกสมาธิฝึกสติ สมาธิถ้าเรามีสมาธิเราไม่เจริญสติเราจะเป็นคนโง่ สมาธิกับสติมันจะเกิดปัญญา เหมือน 84,000พระธรรมขันธ์สรุปมาแล้วจะมีศีลสมาธิปัญญา สมาธิกับสติมันจะเกิดปัญญา เข้าใจป่ะ ดังนั้น สติสำคัญสมาธิสำคัญนะคะ บางคนตอนเนี้ยรู้ตัวเองนะแม้กระทั่งจะปีดน้องพนักงาน หายใจเขาลึกๆนะคะมึงจะกลับไปเอาไหมชีวิตเหมือนเดิมจะปีดก็รู้นะคะว่าตัวเองจะปีด ด่าได้แต่อย่าเกิน17วิถ้างั้นมันไหลค่ะมันไหลกันนะคะ เข้าใจปะ วันนี้ ถ้าคุณ อยาก ถ้าคุณทำคุณเอาผลลัพธ์มันจริงๆคุณทำทำทำและก็ทำวันหนึ่งมันเป็นวันของเราอะ3 ปี 5 ปีมันอยู่ที่คุณติดตามคนที่คุณติดตาม เข้าใจปะ คุณติดตามใครคนที่คุณคุยด้วยตลอดใคร คุยกับคนสำเร็จป่ะดูคนสำเร็จป่ะอยากขายดีไปคุยกับคนขายไม่ได้คุณจะขายได้ป่ะไม่ อยากเฮงไปอยู่กับคนไม่เฮงคุณจะเฮงไม่ อยู่กับคนแบบไหนคุณจะเป็นคนแบบนั้นค่ะ เช็คพลังงานคุณค่ะ เช็คเงินในกระเป๋าคุณค่ะ21วันเนี้ย พลังงานคุณมันสูงหรือมันต่ำ เช็คค่ะ เข้าใจปะไม่ต้องเชื่อทุกคำที่ปังโกะพูดนะคะเพราะสิ่งที่ปังโกะพูดมันมาจากประสบการณ์ของปังโกะ สวัสดีค่ะสวัสดีครูดง ฝรั่งเศสค่ะ เนี่ยปังโกะจะส่งทุกคนไปเข้านอนแล้วนะคะ ใส่ สิบเช้านะคะอยากเสกได้เช็คนะคะรักตัวเองนอนไวเปล่าปังโกะปรับเวลานอนนะนอนไวขึ้นนะคะจากที่แต่ก่อนโอ้งานไม่เสร็จกูไม่นอนตีสองตีสามไหล ทุกวันเนี้ยอ๋อ 4 ทุ่มนอนไวสุดไม่ให้เกินแม็กซ์สุดไม่ให้เกินเที่ยงคืนนะคะต้องนอนนะคะ เข้าใจปะ ไปจะส่งทุกคนไปนอนนะคะแป้งโกะก็ไปทำภารกิจตัวเองต่อนะคะก็อัดคลิปใน TikTok ต่อนะคะ ฝรั่งเศสชัดเจนค่ะขอบคุณค่ะฝันดีนะคะครูดงรักครูดงรักมาแป้งโกะก็ จบไลฟ์พอดีนะคะ ไปแล้วค่ะส่งทุกคนไปนอนทำภารกิจต่อนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย วันนี้วันพระนะคะวันนี้เป็นพรุ่งนี้เป็นวันมาฆบูชานะคะแม่โกก็เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนดอกไม้เรียบร้อยแล้วนะคะมหัศจรรย์หยดน้ำด้วยนะคะ คือแป้งโกกำลังจะเปลี่ยนน้ำพระเนาะ รู้ไหมว่า น้ำในแก้วอะ ตกสะเก็ดเป็นคริสตัลแข็งมากเลยค่ะเหมือนคริสตัลเลยเหมือนแต่แข็งอะแป้งโกกดแล้วมันไม่แตกอะมันแข็งอะเหมือนแป้งโกก็เรียกว่าคริสตัลเลยนะคะมหัศจรรย์มากค่ะคือแป้งโกเดินทางบ่อยเนาะ ถ้าบางทีกลับมาถึงบ้านแล้วไม่ใช่วันพระเงี้ยแป้งโกก็ไม่ได้เปลี่ยนน้ำไม่ได้เปลี่ยนดอกไม้ไม่ถึง2 อาทิตย์นะคะน้ำในแก้วแห้งแล้วตกสะเก็ดมาเป็นคริสตัลนะคะมหัศจรรย์นะคะปรากฏไลฟ์ไว้อยู่เนาะคือแบบที่แรกก็กำลังจะเอาน้ำไปเททิ้งนะคะแต่น้ำแห้งแป้งโกก็เขี่ยเขี่ยดูมาจากไหนแก้วแตกเหรอแก้วไม่ได้แตกนะคะแต่เป็นคริสตัลจากน้ำนะคะอ่ะปรากฏส่งทุกคนไปนอนค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายนะคะ